ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ random ในหัวข้อพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เส้นทางของคนที่เข้ามาฟัง random ช่วงนี้นะคะ เหมือนคุณมีพลังงานความเป็นขาวและดำ ความลึกลับซ่อนเร้นและอะไรบางอย่างที่เหมือนกับเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า แต่ว่ามันคือสิ่งที่วนเวียนอยู่ในชีวิตคุณมานานมากแล้วนะ เพียงแต่ยังไม่ถึงเวลาในการสำแดงตัวตนนะคะ จนถึงช่วงเวลาเนี้ยมันก็เลยมีบางอย่างที่หมุนวนกลับมาเพื่อให้คุณได้เห็นได้รับรู้ ได้ตระหนักถึงพลังงานเร้นลับในสิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้น หรือไม่ได้สังเกตแต่มันเกิดขึ้นมานานแล้ว และมันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องปรับ balance สมดุลนะคะ ความรู้สึกข้างในของตัวคุณเอง การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญมากๆ การตัดจบ ปัญหาบางอย่าง ความรู้สึกไม่โอเคบางอย่างในชีวิต ถ้าหากคุณสามารถ balance จิตใจหรือว่าความคิด มันจะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่อิสระมากขึ้น และเรียกว่าเป็นการก้าวกระโดดในเส้นทางของชีวิตนะคะ คุณจะได้ค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับ ของขวัญหรือพรอันประเสริฐหรือไอเทมบางอย่างที่คนอื่นเขาไม่ได้เจอกัน แต่มันจะนำพาไปสู่ขุมทรัพย์ที่ พิเศษมากๆนะคะ ชีวิตหลังจากนี้จะพบความเจริญรุ่งเรือง ความรัก ความสุขความหนักแน่นมั่นคง แล้วก็เป็นเหมือนกับ เวทมนต์ เหมือนคุณเป็น พ่อมดแม่มดนะคะ ในการร่ายเวทมนต์ในชีวิตให้เกิดความสุขความสำเร็จ สิ่งไหนที่คุณคิดนะคะ ขอให้ระวังนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะเป็นชีวิตที่นำพาคุณไปสู่สิ่งต่างๆ ที่คุณคิดเอาไว้ในหัว ไม่ว่าคุณจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนาให้ระวังความคิดดีๆค่ะ เมื่อคุณมีจิตใจที่หนักแน่นแน่วแน่มั่นคงพร้อมไฟนะคะกับทุกสิ่ง คุณจะได้รับโอกาสดีๆค่ะ และบางครั้ง คุณต้องอยู่เป็นนิดนึงนะ อะไรที่คุณรู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่คุณจะต้องเข้าไปไฟท์ขอให้คุณใช้ความประนีประนอมและหลีกเลี่ยงมันออกมานะคะ ใช้ความรักในการสื่อสารในการจัดการกับปัญหา ไม่จำเป็นต้องไฟท์ทุกอย่างนะคะ แต่คุณต้องมีความหนักแน่นมั่นคงในตัวเอง มีความพร้อมที่จะชัดเจนกับทุกสิ่งและลุยกับทุกปัญหา แต่กับความสัมพันธ์หรือว่าผู้คนนะคะ ให้ใช้ความรักความประนีประนอมและอยู่ให้เป็น แล้วมันจะนำพาคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าได้ไวขึ้น ถ้าคุณมัวแต่มาขัดแข้งขัดขาอยู่กับคำนินทาหรือว่าการทะเลาะกับเรื่องหยุมหยิมอะค่ะ มันจะทำให้คุณเสียเวลาเสียโอกาสดีๆในชีวิต ทำให้คุณไม่ได้รับสิ่งที่คุณควรจะได้ ดังนั้นต้องใช้พลังงานของจิตวิญญาณเราอย่าง ไม่เปล่าประโยชน์นะคะ อย่าเอาพริกไปแลกกับเกลือไม่คุ้ม แต่ว่าสิ่งที่คุณทำด้วยพลังงานที่ดีด้วยความรักด้วยคำพูดที่เมตตากรุณา จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมค่ะ และบางครั้งมันหมายถึงคู่แท้ความรัก เนื้อคู่โซเมทที่มาแบบต้องมนต์สะกดนิดๆ อารมณ์เหมือนแรกพบสบตาก็ปิ๊งเลย หรือไม่ก็เหมือนอยู่ในชั่วโมงต้องมนต์นะคะ อารมณ์นี้เลยอะเป็นพลังงานของความรู้สึกที่ คุณเหมือนกับ หลุดออกไปอยู่ในภวังค์สักระยะเวลาหนึ่ง บางคนได้เจอคู่แท้นะคะ ได้เจอทวินเฟลม ได้เจอพลังงานหยินหยางของตัวเอง บางคนเป็นเนื้อคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางมาให้เป็นโชคชะตาที่หมุนกลับมาเจอกันในชาติภพนี้ หรือบางคนเคยเจอแล้วค่ะ แต่กลับมาเจอกันอีก อาจจะเหมือนห่างหายกันไปนานก็ได้นะ เป็นช่วงเวลาที่ยังไม่ค่อยเหมาะในการมาอยู่ด้วยกันในช่วงแรกๆ แต่รอบนี้เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จูงมือมาให้นะคะ เป็นความรู้สึกที่เหมือนถึงเวลาแล้วที่คุณพร้อม สำหรับความสัมพันธ์ใหม่ และเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่หนักแน่นแน่วแน่มั่นคง มีจิตใจที่ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มีความรักความเมตตากรุณาให้กับความสัมพันธ์มากขึ้นกว่าเดิมด้วย บางคนเหมือนไปบ่มเพาะ การเรียนรู้นะคะในการปรับ balance สมดุล ความมีอีโก้เยอะก็ให้ปรับ balance ลงมานิดนึง แล้วก็ใส่ความรักความเอื้ออาทรเข้าไปหน่อยนึง บางคนเหมือนได้ค้นพบ ดอกไม้งามในป่ามืดพงไพร <laughs> อะไรทำนองนั้น อาจจะไปเจอกันในป่าหรือเปล่านะ การเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ก็เป็นไปได้ การไปในที่ที่มีน้ำหรือน้ำพุนะคะ มีการโยนเหรียญหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับสายน้ำอะค่ะ ก็สามารถที่จะไปเจอกันได้เช่นเดียวกัน และบางครั้งคุณอาจจะฝันถึงกวางนะคะ ก่อนที่เจอกับเขา เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ช่วยนำพาคุณไปเจอเขานั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นความรักที่อยู่ในการ support ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Divine จัดสรรนะคะ ไม่ว่าคุณจะเคยอธิษฐานอะไรในการร่วมภพร่วมชาติเก่ากันมาก่อนนะคะ มันกำลังหมุนวนกลับมาให้คุณได้ รับคำอธิษฐานนั้น ในชีวิตจริงณปัจจุบันชาติ แต่จริงๆแม่หมอก็ไม่แนะนำให้อธิษฐานร่วมชาติกับใครนะคะ เพราะว่าเราควรจะเป็นจิตวิญญาณอิสระที่สามารถดำเนินชีวิตในเจตจำนงของตัวเอง และเคารพเจตจำนงของอีกฝ่าย ดังนั้นการอธิษฐานอาจจะเหมือนเป็นการขอพรมากกว่านะคะ สิ่งที่ดีที่สุดคือการรับความสุขแต่ไม่ผูกมัด เพราะว่าพลังงานของการผูกมัดบางครั้งเราไม่รู้จริงๆค่ะว่าชาติหน้าเราจะเกิดเป็นอะไรและเราจะได้เกิดอีกไหม บางครั้งการขอแบบผูกบ่วงกรรมมันติดบ่วงทำให้เราไม่สามารถได้รับอิสรภาพอย่างแท้จริงในการสรรสร้าง แต่หากเราเป็นคู่กันแล้วอะค่ะ พลังงานแห่งความรักความผูกพันนะคะ จะนำพาเรามาเจอกันไม่ว่าจะผ่านไปกี่ภพกี่ชาติ ความผูกพันนั้นก็จะยังตาตึงอยู่ในจิตวิญญาณของเราเสมอ ดังนั้นบางครั้งการเชื่อมั่นในเส้นทางภายในของตัวเราเองอะค่ะ มันจะทำให้เราไม่ต้องผูกบ่วงกับใครในวาระที่ยังไม่เหมาะสม แต่มันจะมาในเวลาที่เหมาะสมค่ะ และพลังบุญพลังความรัก ความคิดถึงความศรัทธามุ่งมั่นเนี่ย มันจะทำให้เราเกื้อกูลกันโดยที่ไม่ต้องรู้สึกว่าเรากำลังรักษาคำสาบานหรืออะไรอะค่ะ เพราะงั้นสิ่งนี้นะคะ หากเรามีบุญสัมพันธ์ร่วมกัน การสื่อสาร การขอพรน่าจะดีกว่าการตั้งจิตในการผูกบ่วงนะคะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ ขอแทรกนิดนึงแล้วกันเนาะ เผื่อจะมีใครนำไปปรับใช้นะคะ แล้วก็พลังงานความรักของคุณจะนำพาความรุ่งเรืองมาให้กับคุณด้วยนะคะ ชีวิตหลังจากนี้เนี่ย จะมีการเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆนะคะ มีเวทมนต์เลยทีเดียวนะคะ อยากได้อะไรก็ได้ ได้มาง่ายๆ ได้มาแบบไม่ลำบาก แล้วก็เป็นพลังงานที่เหมือนเป็นบุญบารมีเก่า การสะสมอะไรเก่าๆ ทรัพย์สิน ความรู้ ความสามารถ จะกลับมานะคะ ให้คุณได้โชคลาภ ได้วาสนาบารมี และมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับ เชื่อมโยงกับภูมิปัญญาภายในนะคะ หากคุณมีความกล้าหาญหนักแน่นมั่นคงนะคะ คุณจะนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จ และมันเป็นการเปลี่ยนผ่านจิตวิญญาณภายในไปสู่ความเชื่อใหม่ๆ ที่ไม่ใช่ความเชื่อว่าเราจะต้องแบบขอมูเตลูหรือโชคลาภนะ แต่มันคือความเชื่อว่าข้างในของคุณน่ะเป็นพลังงานของการสรรสร้างที่ดีที่สุด เมื่อคุณปรารถนาและชัดในสิ่งนั้น มันจะได้ค่ะและคุณต้องอยู่ให้เป็นอะไรที่ไม่จำเป็นจะต้องเอาพริกไปแลกกับเกลือนะคะ การโต้เถียงหรือความวุ่นวายวอแวร์จากโลกรอบตัว ถอยออกมาค่ะ แล้วเอาเวลามาสร้างสรรค์สิ่งที่คุณอยากได้จริงๆ สิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องโฟกัส อย่าไปเสียเวลากับมันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคอยเกื้อหนุนคุณอยู่ ขอให้คุณปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อไปต่อแล้วเส้นทางที่ใช่ คนที่ใช่ ความสัมพันธ์ความรักที่ดีจะวนกลับมาหาคุณในที่สุดนะคะ และก็มันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณได้แอคทีฟมากขึ้น ในการพัฒนาชีวิตอย่างก้าวกระโดด เหมือนต้องเป็นเวลาในการไฟท์เพื่อชีวิตของคุณเอง และเชื่อมั่นในเส้นทางของคุณเอง ทุกสิ่งที่มันเคยยากลำบากอะค่ะ มันเป็นอดีตไปแล้ว ปล่อยมันทิ้งไปนะ ก้าวหน้าออกมาจากสิ่งเก่าๆ อดีตเก่าๆ เชื่อมั่นในพลังงานจิตวิญญาณของคุณค่ะ แล้วคุณจะสามารถก้าวกระโดดไปพบกับความรักความสุขและทุกสิ่งที่เป็นปัญหาจะถูกขจัดปัดเป่าคลี่คลายในที่สุด สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย support Divine Angel คอยดูแลคุณอยู่นะคะ และคุณมีสิทธิ์ที่จะได้เจอกับคู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือบางคนที่ยังไม่เจอตัวเป็นๆนะคะ บางครั้งคุณจะได้พบเจอว่าเขาคนนั้นคือใคร หรือคุณจะได้รับรู้เรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับเส้นทางจิตวิญญาณของคุณ ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพรเหล่านี้มาเป็นคำตอบเฉลยในทุกๆข้อสงสัยที่คุณยังติดค้างคาใจอยู่ และมันคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่จะนำพาคุณไปสู่ความมุ่งมั่น ความกล้าหาญ ความรวดเร็ว ในการพัฒนาชีวิตไปสู่ความรุ่งเรือง และหลังจากนี้ค่ะ มันคือการตัดสินใจว่าคุณจะเลือกอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต สิ่งที่ไม่ดีตัดทิ้ง สิ่งที่ไม่ใช่ตัดออก สิ่งที่หวังผลอะไรไม่ได้ในอนาคต วางมันลงค่ะ และไปต่อในสิ่งที่คุณทำได้ สิ่งที่คุณพร้อมจะรับมือกับมันได้ในปัจจุบัน ค่อยๆก้าวเดินไปทีละนิดนะคะ หนทางมันอยู่ภายในค่ะ หนทางไม่ได้อยู่ภายนอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยชี้นำคุณจากภายใน เมื่อไหร่ที่คุณวาง ความสับสนวุ่นวาย ความเสียเวลากับสิ่งที่มัน toxic และไม่ใช่ออกไปได้ละ ชีวิตคุณจะนำพาไปสู่พรอันประเสริฐและระวังนะคะ เรื่องของคำพูด คำอธิษฐาน หรือการสื่อสาร หากไม่ชัวร์อย่าเพิ่งส่งเสียงใดๆออกไป ให้คิดก่อนสักนิดนึงค่ะ เพราะทุกอย่างจะเป็นเวทมนต์สำหรับคุณ คำพูดถ้าหากคุณไม่ไตร่ตรองให้ชัดเจน คุณจะได้รับสิ่งนั้น เพราะงั้นให้ระวังนะคะ ความคิดคำพูดที่เราสื่อสาร มันจะเป็นพรที่ย้อนกลับมาหาเรา และถ้าเราไม่ตระหนัก ถึงความสำคัญไม่มีสติกับมัน มันก็จะเป็นโทษที่กลับมาหาเราได้เช่นเดียวกัน หากคุณตั้งมั่นศรัทธา ชัดเจนแน่วแน่ในพลังงานภายในของคุณแล้วอะค่ะ ทุกสิ่งที่คุณจะเปล่งเสียงออกไป มันจึงเป็นสิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญเช่นเดียวกัน กับการกระทำนะคะ เพราะงั้นทุกอย่างหลังจากนี้จะง่ายขึ้น จะเป็นเวทมนต์และเป็นสิ่งที่ จะหนุนนำคุณไปสู่ความสำเร็จ ความแน่วแน่มั่นคง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีวายคอย support แต่คุณต้องปล่อย สิ่งที่ไม่ใช่และตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในการก้าวไปสู่จุดที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณ และโอกาส จะเปิดรอรับคุณอยู่เสมอค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จและก้าวไปจากเส้นทางเดิมๆไปสู่สิ่งที่ใช่สิ่งที่ดีงาม และค้นพบเนื้อคู่ Soulmate Twin Flame คนที่ใช่สำหรับใจของคุณในเร็ววันนะคะ หากใครที่รู้ตัวว่าเป็น Lightworker Twin Flame สามารถสมัครสมาชิกระบบ VIP เพื่อรับข้อมูล ใน Channel นะคะทำให้คุณสามารถก้าวเดินในเส้นทางนี้ได้อย่างราบรื่นมากขึ้น หากใครที่สับสนวุ่นวายใจต้องการรับการโค้ชเพื่อค้นพบตัวตนภายใน สามารถทักทายตามไลน์แอดข้างล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมรับฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ